อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นงานสวยราคาส่งคัดคุณภาพมาให้คุณทุกชิ้นทุกวันค่ะ วันนี้พิเศษเลยจะเป็นงานโบราณ ท่านใดที่เคยมีความรักความหลังนะคะ กับงานโบราณเหล่านี้นะคะ ลองพิจารณาดูค่ะแล้วก็ทักเรามาได้เลย ชิ้นนี้จะเป็นจี้ทับทิมโบราณค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ตัวเรือนยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ที่ สามสิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าเป็นปาหะ ด้านหลังจะเป็นมีทองอยู่ สามสิบเจ็ดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าเป็นปาหะก็คือประมาณ เก้าเค หน้าปาหะเขาจะเรียกกันภาษาแบบ นักจิวเวลรี่นะคะ เขาจะเรียกว่า เก้าเค หน้าปาหะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดสามเจ็ด กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ สอง ตังนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เม็ดละประมาณ สอง ตังที่ล้อมทับทิมอยู่ สิบสี่ เม็ดรวมเป็น ยี่สิบแปด ตัง แล้วก็ด้านบนนี้เม็ดละประมาณ หนึ่ง ตังนะคะ แปด เม็ดรวมเป็น แปด ตังทั้งหมดนี้รวมโดยประมาณ สามสิบหก ตัง น้ำโดยประมาณ เก้าห้าเก้าหก เพชรสวยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือปกติเราจะเจองานโบราณเนี่ยจะเจอเป็น ถ้าเป็นแบบนี้จะเจอเป็นเพชรกุหลาบ แต่อันนี้จะเป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรทั้งชิ้นงานเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาเรามาดูพลอยค่ะ พลอยสีสวยแต่ผิวพลอยนะคะ ซึ่งเป็นพลอยหลังเบี้ยเนี่ยที่เคย บอกกันเป็นประจำอยู่แล้วว่าผิวพลอยหลังเบี้ยจะมีริ้วรอยตามธรรมชาตินั้นเห็นไหมคะอ่าตรงนี้นะคะเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ยอืมวิธีการดูแลรักษาผิวพลอยหลังเบี้ยก็คือเอา cotton bud ไปจุ่มกับน้ำมัน baby oil มันมะพร้าวหรือน้ำมันมะกอก แล้วก็เอามาทาทาทาตรงนี้แต่อย่าให้โดนเพชร เพราะเพชรไม่ชอบน้ำมันนะคะ เพชรชอบอะไรชอบน้ำที่แบบเป็นซันไลต์อะไรแบบนั้นอะนั่นอะเพชรเพชรชอบแบบนั้นนะคะ นี่คือไซส์อันนั้นคือไซส์ของทับทิมนะคะ ก็เม็ดใช้ได้อยู่ไม่ได้เล็กจิ๋ว แล้วก็ชิ้นนี้หนึ่งเซน ยาว ยาวอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบจะสองเซนครึ่ง เรามาเรามาดูแบบนี้จึ๊ก สีสวยผิวพลอยนะ ตรงนี้เห็นนะ เป็นริ้วรอยตามธรรมชาติ เป็นเนื้อแก้ว ทับทิมเนื้อแก้วด้วยนะคะ เนี่ยผิวพลอย เราก็นั่นแหละ ถ้าเป็นพลอยโบราณโบราณเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ ว่าคุณก็เคยเห็นมานะคะ แต่มีเนื้อแก้วด้วย โอ้โห นี่สวยดีนะ ก็ใช้ cotton bud ชุบน้ำมันเหมือนที่นาบอกนะคะ โอเค ท่านใดชอบชิ้นงานหวานๆคลาสสิกแบบนี้ทักได้เลยค่ะ แหวนทับทิมโบราณค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เรือนเป็นปะหะค่ะ น้ำหนักชั่งรวม สองจุดแปดสาม กรัม ไซส์แหวน สี่สิบแปด สาวๆโบราณเนี่ยจะเห็นเลยว่านิ้วเล็ก แล้วก็ทำให้เรานึกถึงเอวเขานะคะ คนสมัยก่อนเนาะ เอวก็เล็ก นิ้วก็เล็กสัดส่วนคือน่ารักมากๆเลยนะคะ เพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ แล้วก็ทับทิมนะคะ จะมีเป็นเขาเรียกว่ากิมบอดเซี่ยงคือสองสี นะคะ แล้วก็ผิวทับทิมอย่างที่แจ้งนะ ถ้าเป็น เอ่อ เขาเรียกหลังเบี้ย จะมีริ้วรอยตามธรรมชาติอยู่บ้างบนผิวพลอย วิธีการดูแลรักษาก็ใช้ baby oil เช็ดนะคะ หรือมันมะกอก มันมะพร้าว โอเค พลอยเม็ดไม่ใหญ่นะคะ พลอยเม็ดละประมาณเนี่ยค่ะ ครึ่งเซน เม็ดไม่ใหญ่ แต่ว่าได้กิมเบาะเสี่ยง มีกินมีใช้ไม่หมด เหลือกินเหลือใช้นั่นเอง ก้านแหวน ก้านแหวนหนาดีนะ หนาดีนะคะ เห็นไหม เราทำไซส์ได้นะคะ ไปที่ดีโอสยามชั้นสาม ทำไซส์ได้ ร้านอะไรทักมาถามนะได้ ฝีมือเขาดีนะคะ ฝีมือดีค่ะ กิมบ่อเสี่ยง กินไม่หมดและเป็นเนื้อแก้วด้วยนะ พลอยสวยน่ารัก ราคาตะมุตะมิ ทักได้เลยค่ะ จี้เพชรโบราณค่ะ ชิ้นนี้ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวเรือนเป็นปาหะเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบนะคะ งานน่ารักงานหวานๆค่ะ งานแบบยุควินเทจ อันนี้แหละ งานยุควินเทจที่แท้ทรู งานสวย น่ารักสุดๆ เดี๋ยวจะวัดไซส์ให้ดูนะคะ วงกลมนี้อยู่ที่ประมาณเกือบๆหนึ่งเซนครึ่ง ความยาวอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เซน บางทีไซส์นะอาจจะไม่ได้เขียนไว้นะคะ เพราะว่าเขียนเยอะเต็มหน้าจอนะคะ ให้ฟัง ที่เวลาพูดจะ ดีกว่ากระชับกว่านะคะ นี่ค่ะเพชร เป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบทั้งหมดนะคะ แบบลวดลายน่ารัก เนี่ยค่ะ วินเทจ น่ารักมากเลยอะ ได้ ได้แบบนะ แล้วก็เพชรก็มีน้ำมีเนื้ออยู่นะคะ แล้วก็ไฟประกายดีด้วยค่ะ สนใจงานน่ารักน่ารักแบบนี้ทักได้เลยนะคะแหวนเพชรชายโบราณค่ะ ชิ้นนี้เพชรเม็ดกลางเป็นเนื้อเลยนะ เพชรเม็ดกลางประมาณ ยี่สิบ ตังค่ะ แล้วก็จะมีเพชรแท้เหลี่ยมเกสรที่เป็นบริวารนะคะ เม็ดละประมาณ สอง ตังห้าเม็ด แล้วก็ มีอยู่เม็ดหนึ่งของปลายของของของปลายของแหวนนะคะ ข้างหนึ่งนะ อันนั้นจะเป็นกุหลาบนะคะ ที่เหลือจะเป็นเกสร ก็จะมีตามดอะไรบ้างนะสำหรับเม็ดเล็กๆนะคะ ส่วนเม็ดใหญ่สะอาดดีนะ ใช้ส่องด้วยกล้องลูปก็คือสะอาดดี อาจจะมีตามดนิดหนึ่งก็เป็นปกติของธรรมชาตินะคะ อันนี้คือขยายให้ดูด้วย มาในราคาส่ง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ตัวเรือนเป็นปาหะ น้ำหนักชั่งรวม สี่จุดห้าศูนย์ กรัม นะคะ ตรงกลางประมาณ ยี่สิบ ตังค์ ไซส์แหวน ห้าสิบสี่ สวย สวยนะคะ ใส่ติดนิ้วได้นะ เห็นไหมเพชรไม่ไม่เล็กนะ ใส่ติดนิ้วได้นะคะ ใส่ติดนิ้วได้ สวย เนี่ยเม็ดนี้จะเป็นกุหลาบอยู่นะคะ เนี่ยเม็ดนี้นะคะ จะเป็นกุหลาบ สวยนะ นี่ เดี๋ยวมองไกลๆดู น้ำโดยประมาณก็คือ เก้าห้าเก้าหก นะคะ เห็นไหม สวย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  เม็ดใหญ่ดีด้วย โอเคเลย ประกายดีมาก โอ้โห ไปไป ขยับใกล้ๆหน่อย ไปอยู่ตรงนู้นหน่อย อ่า แล้วขยับมาใกล้หน่อย ไฟวิ่งไว้วิ่งวิบวิ่งวับ โอเค ใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ ถึงแม้จะเป็นทรงผู้ชายก็แล้วก็แล้วแต่นะคะ ก็ก็ตามแต่ <laughs> ไม่ใช่ก็แล้วแต่นะ สนใจทักได้เลยค่ะ แหวนเพชรโบราณอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นนี้ แปดพันเก้าร้อย บาท ตัวเรือนเป็นปาหะน้ำหนักชั่งรวม ห้าจุดสองสี่ กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรตรงกลางเม็ดละประมาณ สิบสาม ตังโดยประมาณนะคะ ไซส์แหวน ห้าสิบเอ็ด บริวารที่เป็นขั้นบันไดตรงนี้สองเนี่ยค่ะ ทั้งสองข้างเป็นเพชรแท้เหลี่ยมกุหลาบ อ่า อันนี้จะย่อมลงมาหน่อยหนึ่ง เพชรสวย ในเนื้อเพชรจะมีตามดอะไรบ้าง แต่ว่ามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ค่อนไปทางที่คือน่าว่าได้สะอาดอยู่แหละนะคะ ตืด เรามองระยะสวยร้อยเมตรดูบ้าง เออ ไฟดีไหม นี่ค่ะ น้ำโดยประมาณ เก้าห้าเก้าหก เหลี่ยมดีไฟคม เหลี่ยมคมไฟดี เหลี่ยมดีไฟคม เอาพูดสลับหมดแล้วนะคะ ไซส์ห้าสิบเอ็ด ท่านใดสนใจชิ้นไหนวันนี้นะคะ ทักได้เลยค่ะ งานโบราณไม่มีผลิตใหม่นอกจากจะเป็นงานมรดกตกทอดเท่านั้นนะคะ แล้วก็งานหลุดจำนำหายากมากสำหรับงานโบราณนะ เน้นย้ำเลยค่ะ ก็สนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ แป หนึ่ง หกศูนย์แปด สามหนึ่งสี่เก้า ศูนย์เก้าสี่ แปดสองแปดศูนย์ หกห้าหนึ่ง สองเบอร์นี้คุณสามารถใช้ add ไลน์ได้ด้วย โทรหาได้ด้วยนะคะ ถ้าต้องการ add ไลน์ทำไม่เป็นก็แจ้งเราได้เดี๋ยวเราทักหาไปนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ